เรากลายเป็นนักธุรกิจไปแล้วอ่ะ
อ่านี่ใครอ่ะพี่
อะไรนะ
ลูกพี่เหรอ
มาเรียกพี่ป้าเฉย
ชื่ออะไรไอ้หนู
ก็ก็ถ้ากินข้าวหนูก็ต้องเป็นป้าหนู
ไอ้หนูชื่ออะไรอ่ะ
หนูชื่อโบโบครับ
เบอร์เบิล
ครับผม
อ๋อเป็นลูกพี่นุกเหรอ
ใช่
พี่นุกพี่ลูกพี่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวจัด
ลูกป้าไง
ไม่ใช่
อ่ะกินกินกินซะอ่ะคืน
ชอบอ่ะ
เออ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 ตามไป
ผมไม่ไปขายยาดีกว่า
ป้ารักหนูป้า
จะไปหา
เอาแล้ว
ป้ารักหนูไหม
อ่ะไม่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 งั้นกอดกันสิกอดกันพ่อลูกอ่ะ
เฮ้ยโทนี่ใจเย็น
เอาดิกอดกันพ่อลูกเอา
เดินเดินเดินหนูหาอีโมดก่อน
กอดกันพ่อลูกอ่ะ
ไม่ต้องมาหา
เอ้ย
ควายเขินควายเขิน
ใครเรียก
มันอยู่ตรงไหนนะ
ไม่ใช่แต่ผมเขาไม่รับกอดผมรับกอดเองก็ได้ครับง่ายสุด
เออว่าไงว่าไงว่าไง
เอ้ยเอ้ยคุยเรื่องงานต่อเฉย
ป้าป้า
เดี๋ยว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 กดผิดแล้วไอ้หนู
โอ้โอนะคะป้าป้าอุ้มหน่อย
ยาว
เฮ้ยป้าอุ้มหน่อยป้า
เฮ้ยพอดีดี
มาดิอุ้มแม่งเลยพี่
เออเอาดิฮอดิ
เฮ้ยพี่ในในตัวหนูหนูไม่มีอะไรมีแต่ข้าว แต่ว่าตอนนี้หมดแล้วแหละ
อ้าวกินไปแล้วเหรอเมื่อกี้
แล้วทำไมไม่ไปฟาร์มอ่ะ
ยังไม่กิน
ไม่กินหรือยัง
ให้มาก็เหลืออันนึงไง
อ๋อ พี่นุกพี่นุกพี่นุกคุยคุยในวอลพี่คุยในวอลพี่ฟังรับฟังเดี๋ยวพอ คือเขาคือพี่กินข้าวเขาไปถูกป่ะแล้วเขาเลยให้พี่เป็นลูก
ใช่ใช่
อ่ะงั้นพี่บอกให้เขากินข้าวซะเดี๋ยวผมเล่นต่อให้
ป้าถ้ากอดหนูเทเปล่า
โอเคโอเค
เทเปล่าป้า
มีตัวมีข้าวไหม
แล้ว
ไอ้จอนอุ้มนี้จอน
พี่สัตว์
อะไร หิวเหรอ
เดี๋ยวเกียดเดิน
ทำไมอ่ะ
กินก่อนถ้าหนูไม่กิน
อุ้มดิเอฟห้าเพื่อน
กินอิ่มแล้วป้า
กิน
มีเรื่องอะไรแล้วโถ
ทำไมอะป้าป้าจะฆ่า
เอาแล้วเอาแล้วกินข้าวผมไปแล้วใช่ไหม
เอาเรียบร้อยกินข้าวน้องพี่ไปแล้ว
กินข้าวใช่ไหมงั้นต้องเป็นเมียพี่พี่เมียพี่เมียเป็นเมียของพี่ชายพี่ กินข้าวพี่ไปอ่ะ
ต้องเป็นเมียคนที่เท่าไหร่อ่ะ แล้วหนูต้องทำตัวยังไงบ้างอ่ะ
อ้าวไม่เป็นเสร็จเลยเหรอ
ไอ้หนูไอ้หนูเพื่อน
มึงเอาเลยมึงเอาเลย
ของมึงเพื่อน
เฮ้ยพี่นุ๊กพี่ไปก่อนดิ
โอ้
นี่คนนั้นเลยป้าเราอ่ะเมียเราเป็นเมียป้าเราด้วย
อ้าว
โอเคเปล่า
แบบหนูรักพ่อค่ะอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยอย่างนี้เลยอ่ะไหนอ้อนพ่อให้ดูหน่อยสิ
หนูอ้อนไม่เป็นอ่ะ
อ้าว
หนูไม่ค่อยสบายด้วยหนูหนูอ้อนหนูอ้อนไม่เป็น
โอ้ย
ป้าอุ้มหน่อยเร็ว
เออ
ไอออนนั้นเนี่ยอันนี้
ป้า
ปากคอเลาะลาย
ไอ้มังกรหายไอ้มังกรหายไปแล้วนี่
ไม่เสียง
มึงเล่นซะ
คืออะไรอ่ะ
แต่เราเป็นแฟนเราเป็นแฟนมังกรนี่
ไม่ได้เป็น
อ้าวเป็นแฟนมังกรเหรอ
เด็กฟาร์มมังกรเนี่ยคนนี้ที่มังกรพาไปฟาร์ม
หนูไม่ได้เป็นป้า
อ้าว ในงั้นพิสูจน์
ได้ไง
ไม่ถ้าสมมติไม่สมมติถ้าไม่ใช่แฟนมังกรพิสูจน์
แต่คำว่าป้าวะ
เดี๋ยวพิสูจน์งั้นเป็นเมียพี่ชายพี่วันหนึ่ง
โธ่หนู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 ยังไม่เคยมีแฟนอ่ะมันต้องทำตัวยังไงเราเวลามีแฟนอ่ะ
หือเอาแล้วแฟนกันหนึ่งดีอ่ะพี่
ไม่แต่เขาเป็นพ่อหนูนะ
อ่ะงั้นเป็นเมียพี่จบ
ไอ้เหี้ยนี่แหละเองซะละ
แล้วพี่มีเมียหรือยังอ่ะ
พี่ยังไม่มีเมียเลย
โอ้
ลองเป็นเมียพี่ไหม
โอ้
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีเมียเป็นไงเหมือนกัน
ลองก็ไม่เสียหาย
จอนไอ้จอนมึงมาดิจอนเพื่อนมาดิไอ้จอน
ไม่งั้นหนูหนูก็ชี้เลยว่าหนูอยากเป็นเมียคนไหนอ่ะ
เล่นได้แต่เบา
หนู
อะไรนะ
หนูยังไม่อยากมีผัวนะ
จำไว้ด้วย
อ่ะงั้นเป็นแฟน
คำว่าเบาอ่ะของคนเราอ่ะไม่เท่ากันหรอก
ต้องทำไงอ่ะ
ถูกปะล่ะ
เป็นแฟนต้องทำไง
ๆเล่นได้ห้าม
ต้องไปหาเงินให้แฟนไง
อ๋อคือคุยได้แต่ห้ามขอเบอร์สามต่อ
กูว่าคุยเล่น
อะไรนะ
หนูมีตังค์
มีเท่าไหร่ ยี่สิบ
ครับผม
งั้นเอามาให้วันละยี่สิบ
เฮ้ย
แล้วสมมติถ้าไม่วันที่ถ้าถ้าวันไหนไม่ให้เลิกกันจบ
โอเคโอเค
เห็นปะ
ที่รัก
เล่นงี้กันเลย
โอเคที่รัก
ชิบมันง่ายจังวะ
ไม่ทำไมมันดูง่าย
ทำไมมันทำไมความสัมพันธ์คนเรารักกันง่ายจังวะ
แล้วมังกรคุยมาเป็นอาทิตย์แล้วนี่
เดี๋ยวพี่เขาก็เล่นกับผม
จริงๆนะ
ถ้าเราเป็นเมียมังกรถูกไหมครับ เป็นแฟนมังกรเหรอ
พี่มังกร
ชื่อเฟย่าค่ะ
พี่เขา
เฟย่า
เป็น เอ็ม ซี ป่ะ
พี่เขาน่าจะมีแฟน
ไปไหนไปไหน
อ๋อแต่ก็ชอบเหรอ
ฮะ
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่น่า
ชอบไหมชอบมังกรไหม
คน
มีแกงไหมครับเฟย่า
อ่ะตรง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 
ก็
อ่ะตรงตรงๆเราคุยกันเรารู้กันสองคน
รู้กันสองคนแต่ว่าวงไม้กว้างเชีย
บอกปีเปอร์แล้ว
พี่เปิ้ลเลยเหรอ
ใช่ปีเปอร์แล้ว
ไอ้นุกแต่แต่จริงๆมีมึงโจชอบไม่ใช่เหรอไอ้นุกเอาดิ
อ่ะงั้นเอาออกมาเอาพี่ออกมานี่พี่มานี่ ไหนอ่ะชอบมังกรเหรอ
ก็จริงๆตอนแรกพี่เขาก็น่ารักดีแหละแต่ หนูก็
อืม
พี่หนูก็ เล่าให้ฟังว่ายังไงพี่เขาก็ต้องกลับไปอยู่ดีอะแล้วก็พี่เขาก็น่าจะ มีแฟนอยู่แล้วหนูก็เลยแบบ จริงๆวันนี้หนูจะบอกพี่เขาว่า เป็นพี่น้องกันดีกว่าไหมเพราะแบบ หนูก็ไม่อยากแบบว่า เสียความรู้สึกนะ
อืม เข้าใจ แต่บางทีความรู้สึกมัน ถ้าแค่มีความสุขนิดนึงมันก็ยังโอเคกว่าไม่มีหรือเปล่า
แล้วแล้วที่ตอนหนูเสียใจอะ
อ้าว แต่ก็ยังมีความสุขในช่วงช่วงหนึ่งไง
มันแค่แป๊บเดียวหรือเปล่า
แป๊บเดียวก็เรียกว่าความสุขหรือเปล่า
แต่มันไม่ใช่ความสุขของหนูไง
อืมถ้าหนูคิดว่าเป็นพี่น้องมันดีกว่าก็ตามนั้นอะ แต่แค่อยากจะบอกว่าความรักมันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกๆคนไง
แล้วมันก็ไม่ได้ แล้วความรักนั้นมันก็ไม่ใช่ของหนูไง
รู้ได้ไงไม่ใช่ของหนู
แล้วหนูพูดถูกปะล่ะ อ่ะสุดท้ายพี่เขาก็ต้องกลับไปอยู่ดีอะ
อ่ะพี่เขาต้องกลับไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ ก็พี่เขาก็ต้องกลับไปเฮ้ย
มุลม
พี่จะหึงผมเกินไปนะเว้ย ผมรู้เต้าอ้วน
แล้วแบบมึง อีแพนกวิน แล้วเอาประเทศดีกว่า
ไปเก็บไว้แล้วเหรอ
เวลดิ
ไปเฉิดไปปะเนี่ย มึงจอดที่เหรอ
ออกนี่แหละมั้ง
ไอ้เฉิดมันอยู่นี่อยู่
บ้านเกิดกูอยู่เลเวลที่เนี่ยกูไม่ไปไหนทั้งนั้นน่ะ
เออ
ไอ้เฮียนี่บ้านมันมั้ง
ก็จริง แล้วอยู่แบบนี้เป็นพี่น้องมีความสุขแล้วเหรอ
ไม่รู้ ป้าหนูอยู่ไหนอะ
อืม น่าไปพักแล้วป่ะ
ป้าอยู่ไหน ไม่เอาป้าพาไปโรงพยาบาลก่อน โธ่ งั้นพี่พาหนูไปเลย
ฮะ
ขยับรถหน่อย ลุงคนนั้นเขาแทงหนูน่ะ น่ารัก
เอาแล้วไปเก็บก่อนไป
เอาเก็บไว้ตรงนั้นแหละ
ไม่เดี๋ยวพี่ไม่ได้มาส่งที่นี่ไง
อ้าวเหรอ
ใช่เพื่อไปค้าไปขับรถเล่นไปเก็บแล้วก่อนไปเพื่อส่งในเมืองได้
เอาไปเก็บไหนอ่ะมันเก็บตรงไหนได้หรอ
ขับตามมา
ปัดดีนาบเมาส์
สวัสดีครับ ไม่มานี่ผมไม่ได้ กะจะหาอะไรจริงจังแล้ว เรื่องความรักมันละเอียดอ่อนผมไม่อยากมีใครแล้วทิ้งไว้ที่นี่ แต่ถ้าเขาให้เงินไม่นับ
เลือดเหลือจึ้งหนึ่งเลย ลุงหัวสีเหลืองๆเขาชื่ออะไรนะ
อืมเอาไปฉีดยา
ลุงเขาชื่ออะไรนะ
อืมอ๋อชื่อพี่เฉินน่ะ
โอเคหนูจะฟ้องฟ้าแต่ฟ้าไม่อยู่แล้ว
อ๋อป้าเราก็น่าช่วยอะไรไม่ได้หรอก
<laughs> ลุง ฟ้าหนูชื่ออะไรนะ
สนุกเกอร์
ฟ้าหนู แล้วพี่ชื่ออะไรอ่ะ
พี่ชื่อโทนี่
เพราะ วงไม้หนูสักกว้างเชีย
เฮ้ยเราอยู่ที่นี่นานยัง
จริงๆหนูเพิ่งมานะน่าจะวันที่แปดแล้วแต่ว่าสองวันแรกหนูไม่ได้เล่น
อ๋อแล้วพอมาเล่นจริงจังก็เจอมังกรถูกไหม
ใช่แต่ช่วงนี้หนูหนูติดงานข้างนอกนะหนูก็เลย เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง
อืม
แล้วพี่ว่างเหรอ แล้วพี่ไม่ได้ทำงานเหรอ พี่ได้ทำงานดำไหม ได้จกสายไฟบ้างไหมหรือว่า
อืม
ได้งัดตู้บ้างไหมหรือแบบ
พี่ขับรถไม่เก่งอ่ะ
ทำอะไรบ้างไหม จริงเหรอ
ใช่
แล้วปกติทำอะไรอะ
อ๋อฟาร์มงานขาว
จริงเหรอ
อ่ะฉีดยาไป
ครับผม
มองไม่เห็น
ว่าไงครับ
เออ
ว่าไงครับ
ฉีดยาครับ
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวขอใส่บินนะครับ
ครับผม
ไหนไอ้ท่าที่มันที่เองพับเพียบไหว้มันท่าอะไรวะ ซิดอะไรนะ ซิดสี่กับอะไรนะ โอเค
อย่าลืมจ่ายบินด้วยนะครับ
ครับ
ซิดสี่มันไม่ดีเว้ย
เรียบร้อยไหมครับ
อะไรไม่รู้อะ
ครับ
มันจะนั่ง
เรียบร้อยไหมครับ
ได้แล้วนะครับ
ขอบคุณครับ
เออคำถามแบบนี้คิดถึงวิบเลย
ฉลามเข้มกันไหน
แล้วจะไปทำอะไรนะ
เก็บรถกันรับ